ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภาครับวันนี้ครับเรียนปรึกษาหารือครับจากเรื่องร้องเรียนของประชาชนนะครับการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะครับโดยที่โดยเฉพาะที่อำเภอสังขบุรีอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับก็มีกว่า เจ็ดสิบ คนนะครับที่อำเภอสังขบุรีนะครับก็ หลบหนีเข้าเมืองโดยเป็นชาวเมียนมานะครับประมาณ เจ็ดสิบ คนนะครับแล้วก็เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เองนะครับก็ เมื่อเวลายี่สิบสองนาฬิกานะครับก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับณลานจอดรถวัดอู่ ล่องนะครับอำเภอทองผาภูมินะครับก็จะมีการหลบหนีเข้าเมืองของแรงงานต่างด้าว ชาวชาวเมียนมานะครับจำนวน ห้าสิบสาม รายนะครับรวมถึงเด็ก สองขวบจำนวนหนึ่งรายนะครับที่ ล้นทะลักเข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับซึ่งในภาพนะครับก็จะเห็นว่ามีการลักลอบเข้ามากันโดย เป็นรถทั้งหมดสามคันนะครับที่แออัดยัดเยียดกันเข้ามานะครับก็ต้อง ขอชื่นชมไปทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับถึงกรมการปกครองนะครับว่า ท่านได้ดำเนินการในการที่ตรวจตากวดขันรัดกุมกันมากนะครับโดย ชื่นชมโดยเฉพาะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านวุฒิพงศ์สุภักวณิชนะครับซึ่งท่านได้ดำเนินการตรวจขันเข้มข้นอย่างจริงจังนะครับแล้วก็คงจะต้องบอกว่าสาเหตุในการปล่อยปละละเลยต่างๆเนี่ยครับก็จะมีบางส่วนที่จะได้ผลประโยชน์ในส่วนของการขึ้นทะเบียน ต่างด้าวผิดกฎหมายต่างๆมากมายเนี่ยครับแล้วก็คงจะต้องฝากให้ทางทั้งกรมการปกครองแล้วก็กองพลทหารราบที่เก้านะครับที่มีการดูแลในพื้นที่นั้นนะครับมีการช่วยกันตรวจตามากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนเรื่องที่สองนะครับในเรื่องสถานศึกษาของต่างด้าวนะครับผิดกฎหมายในจังหวัดสมุทรสาครนะครับโดยมีทั้งในพื้นที่บริเวณถนนเอกชัยนะครับ ใกล้ๆซอยเอกชัย สิบสาม นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็ติดกับถนนเอกชัยเช่นเดียวกันนะครับติดกับดีแลนด์กรุ๊ปนะครับบริษัทดีแลนด์นะครับในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับทั้งสองที่นี้นะครับก็จะเป็นสถานศึกษาที่ ไม่ได้จัดตั้งตามมาตรา สิบสอง นะครับศูนย์การเรียนหรือว่ามาตรา สิบห้า สถาบันการศึกษาเอกชนนะครับซึ่งทั้งสองที่นี้นะครับก็จะเข้าข่ายความผิดนะครับตามพรบโรงเรียน โรงเรียนเอกชนนะครับปี ห้าสิบ นะครับซึ่งอย่างหนึ่งแรกนะครับทั้ง มาตรา สิบแปด ซึ่งเป็นโรงเรียนในระบบนะครับหรือมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ โรงเรียนนอกระบบครับทั้งสองที่ไม่มีการจัดตั้งอย่างถูกต้องนะครับซึ่งก็จะมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผู้ใดจัดตั้งโรงเรียนในระบบโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สิบแปด นะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหรือไม่จะเป็นประเภทที่โรงเรียนนอกระบบที่มีการสอนระยะสั้นต่างๆนะครับซึ่งไม่ได้สามารถไม่ยอมจดทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับก็จะมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็คือ ผู้ใดจัดตั้งโรงเรียนนอกระบบนะครับก็มีความผิดเช่นเดียวกันนะครับปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับก็คือต้องฝากท่านประธานไปส่งให้ยังหน่วยงานภายในพื้นที่ครับก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาครช่วยกวดขันอย่างเข้มข้นนะครับขอบคุณมากครับ